สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มีนะครับเว็บไซต์นะครับมาฝากนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้ก็เพิ่งเปิดมาเมื่อคืนเลยนะครับ วันนี้ผมก็รีบมาทำคลิปนะครับ อัปเดตนะครับให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับได้ เล่นกันนะครับ ในตอนที่มันเพิ่งเปิดมานะครับ เรียกว่าเป็นเว็บใหม่นะครับแกะกล่องเลยนะครับผม การทำงานของตัวนี้ก็จะเป็นเว็บ ขุดเหรียญนะครับก็บอกว่ารับเงิน ถึง 300% นะครับต่อเดือน 300% ก็คือว่าเฉลี่ยแล้วก็ เดือนหนึ่งก็ 30 วันใช่ไหมครับ 30 วันก็ 300% ก็เฉลี่ยแล้วตกวันละ 10% นะครับในการ จ่ายนะครับ 10% นะครับก็ 10 วันคืนทุนนะครับอย่างเราลงทุนไป100 เหรียญหรือว่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับก็คิดเป็นนะครับ 10% ก็เท่ากับว่า 10 วันก็คือ 100% นะครับ นั่นคือระยะในเวลาในการคืนทุนนะครับ ส่วนที่เหลือก็กำไรนะครับ โอเคนะครับในการสมัครนะครับก็เอาที่อยู่นะครับเหรียญที่ทุกท่านอยากจะขุดนะครับมาใส่ได้เลย อย่างครับเขาก็รองรับนะครับพวกเหรียญนะครับหลายสกุลนะครับ เนี่ยครับ ก็มี BTC นะครับ LTC Dogecoin นะครับ TRX USDT นะครับ ก็เอาที่อยู่มาวางนะครับวางในช่องที่ผมวงกลมไว้นะครับวงสีแดงนะครับวางแล้วก็กดการอนุญาตไปนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับวางนะครับแล้วก็กดอนุญาตนะครับ นะครับ เขาก็จะเด้งเข้ามานะครับเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตอนแรกตัวเลขมันจะไม่วิ่งนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้มันไม่ได้ขุดฟรีนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับฝากเหรียญเข้ามาก่อนนะครับตัวเลขมันถึงจะวิ่งให้นะครับตอนแรกมันจะเป็น000นะครับมันจะไม่วิ่งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวหลายท่านเข้ามา แอดครับทำไมตัวเลขมันไม่วิ่งไม่ขยับเลยครับหรือว่ายังไงนะครับ ต้องฝากเหรียญเข้ามาก่อนนะครับมันถึงจะวิ่งนะครับ ต่อไปก็ตัวเมนูต่างๆนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรง3ขีดนะครับ กดเข้าไปครับ เราก็กดไปที่การลงทุนนะครับการลงทุนนะครับคำว่าลงทุน นะครับก็เลื่อนลงข้างล่างนะครับ นะครับ ฝากได้หมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการขุด Doge นะครับขุด Dogecoin นะครับผมเลือกขุด Dogecoin นะครับ ก็ฝากขั้นต่ำนะครับอยู่ที่นะครับ20 Doge นะครับนะครับฝากขั้นต่ำ20 Doge นะครับอันนี้ก็เป็นที่อยู่ในการฝากนะครับข้างบน โอเคนะครับโอนไป20 Doge นะครับ ผมได้ฝากมา2ยอดนะครับนี่ครับฝากเข้ามา นี่ครับ ฝากเข้ามา100 Doge 101 Doge นะครับแล้วก็87 Doge นะครับ รวมทั้งหมดเป็น188นะครับ กดไปตรงสัญญานะครับอันนี้จะเป็นสัญญาการขุดนะครับ ตรงนี้นะครับ สัญญาการขุดนะครับ โดยสัญญานะครับนี่ครับ ของผมจะมี2อันนะครับจะมี2สัญญาเพราะว่าผมขุดมาผมฝากมา2รอบนะครับเขาก็จะแยกแผนให้นะครับ แบบนี้ อันแรกก็จะ ฝากเข้ามานะครับวันที่10วันที่10ขอไปครับเป็นวันที่13เดือน10นะครับเพราะวันที่กับเดือนเขาจะสลับกันอยู่นะครับเว็บต่างประเทศนะครับ วันที่13เดือน10นะครับหมดอายุวันที่12เดือน11นะครับก็ แผนเขาก็ได้1เดือนนะครับ สัญญาที่2ผมฝากเข้ามาเมื่อคืนนะครับ วันที่นะครับ12นะครับเดือน11นะครับก็หมดอายุวันที่13ขอไปครับวันที่13เดือน10นะครับฝากเข้ามาก็หมดอายุวันที่12เดือน11นะครับ วันที่เขาก็จะดูสับสนนิดนึงนะครับของเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับผม ในการถอนนะครับ การชำระเงินนะครับตรงนี้นะครับ การถอนขั้นต่ำนะครับก็อยู่ที่17 Doge นะครับ17 Doge นะครับขั้นต่ำนะครับ ถ้าใครนะครับอยากจะถอนออกทุกวันนะครับก็ให้ลงทุนขั้นต่ำนะครับ170 Dogecoin นะครับ170 Dogecoin ก็จะได้วันละ17 Doge ทุกวันนะครับก็ถอนออกได้ทุกวัน10วันคืนทุนที่เหลือคือกำไรนะครับ10วันคืนทุนนะครับเหลืออีก20วันคือกำไรนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับเว็บไซต์ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆถามว่าแอดครับผมอยากขุดเหรียญอื่นด้วยได้ไหมได้ครับให้เราออกจากระบบก่อนนะครับ พออยู่หน้าแบบนี้นะครับเราก็เอาที่อยู่เหรียญที่เราอยากจะขุดเพิ่มมาใส่ นะครับ ผมก็ขุด2 ID นะครับอีก ID นึงผมจะขุดเป็น TRX ID ผมขุด TRX นะครับผมก็เอาที่อยู่ TRX มาใส่นะครับแบบนี้ แล้วก็กดอนุญาต ไม่จำกัดนะครับขุดกี่บัญชีก็ได้นะครับนะครับ ID นี้ผมขุดเป็น TRX นะครับ นี่ครับ ผมเติมไป33 TRX นะครับ รูปแบบการเติมต่างๆก็เหมือนกันนะครับขั้นต่ำอะไรก็เหมือนกันนะครับ เหมือนตอนที่ผมอธิบายไปของ Dogecoin ครับ วิธีต่างๆก็ทำเหมือนกันเลยครับ นะครับ ก็ถอนขั้นต่ำก็17 TRX นะครับเหมือนกันนะครับ อันนั้นก็17 Doge นะครับ อันนี้ผมได้ ต่อลิงก์มานะครับ ต่อลิงก์ตัวเองมาจาก Dogecoin นะครับ ต่อลิงก์มาจาก Dogecoin นะครับ ก็ รับค่าแนะนำนะครับ ผ่านลิงก์ตัวเองนะครับนี่ครับ ก็จ่ายไปแล้วนะครับ32 TRX นะครับ นะครับ ก็ต่อลิงก์ตัวเองนะครับ ใครอยากขุดหลาย ID ก็ได้ครับขุดDoge ID หนึ่งขุด TRX ID หนึ่งเหมือนผมก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ ใครอยากขุดหลาย ID ก็ได้นะครับ ไม่จำกัดครับ อยากขุด3เหรียญ4เหรียญก็ได้ครับ ไม่จำกัดนะครับ ขุดกี่เหรียญก็ได้ นะครับ อยากขุดเหรียญอื่นก็แค่ออกนะครับ ออกแล้วก็ เอาที่อยู่เหรียญอื่นนะครับ ที่อยู่เหรียญ LTC หรือว่า USDT มาวางนะครับ แล้วก็กดสมัครใหม่ แล้วก็ฝากเหรียญเข้าไป แล้วก็ขุดเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ก็การถอนก็จ่ายนะครับ จ่ายไวนะครับ ไม่ถึง5นาทีก็เหรียญเข้านะครับ ผมถอน TRX ไปก็เข้านะครับ ไม่ถึง5นาทีนะครับ นะครับ ถอนไป เมื่อเช้านะครับ TRX นะครับนี่ครับ 7:59นะครับ เนี่ยเมื่อเช้านะครับ 2ยอด เนี่ย 7:59อันนี้อีกยอดนึงเป็นยอดเมื่อคืนนะ ตี 2กว่านะฮะเนี่ย อันนี้ 7:59เมื่อเช้านะครับ2ยอดก็เข้าเรียบร้อยนะฮะ เอาละครับ ใครอยากจะลงทุนนะครับ ให้ไวนะครับ เว็บไซต์เปิดใหม่นะครับ ต้องให้ไวนะครับ รีบเล่นรีบออกนะครับ รีบลงทุนให้ไวนะครับ ลงก่อนได้เปรียบนะครับ ลงช้าก็อาจจะคือกันกำไรนิดนึงหรือว่าขาดทุนนะครับ ก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆนะครับ ใครที่ ลงไว้นะครับกล้าลงนะครับ ก็กำไรแน่นอนครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม